สวัสดีจ้าเนี่ยจ้าพี่น้องเนี่ยนะคะณดาก็จะพาเดินชมบรรยากาศนะคะที่ ในสเคป3นะคะพี่น้องนี่นะคะ บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะพี่น้องเพราะว่าวันนี้มีแสงแดดนะคะวันนี้มีแสงแดดจ้า นี่นะจ๊ะอากาศดีมากจ้ะพี่น้อง วันนี้มีแสงแดดนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากจ้ะพี่น้อง ว่างๆณดาก็จะไปฟิตเนสนะคะได้ออกกำลังกายบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ อากาศดีมากจ้าที่ภูเก็ตนะคะที่คอนโดค่ะคอนโดที่ณดาพักอยู่นะคะพี่น้องอันนี้เขาปลูกดอกอันนี้เยอะมากค่ะอันนี้จะขึ้นตามทุ่งนานะคะพี่น้องตามทุ่งนาเมื่อก่อนณดาทำนานะคะบ้านณดาทำนานี่นะคะพี่น้อง มันก็จะมีอันนี้นะคะพี่น้องนี่นะจ๊ะเยอะมากจ้ะนี่นะคะ ดอกอันนี้ค่ะพี่น้อง ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะแต่ณดาชอบค่ะพี่น้องนี่นะคะ ที่คอนโดนี้ปลูกไว้เยอะเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะอากาศดีมากค่ะพี่น้อง อากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่นะจ๊ะ นี่ณดาก็พาเดินชมนะคะพี่น้อง นี่นะคะ วันนี้มีแสงแดดนะคะอากาศดีมากจ้า นี่นะจ๊ะ มีแสงแดดจ้าอากาศดีจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้ณดาก็อยู่ที่คอนโดค่ะพี่น้อง อยู่คอนโดนะคะอยู่ติดกับเซ็นทรัลเลยค่ะพี่น้องอยู่กับ ติดกับเซ็นทรัลภูเก็ตนะคะ นี่นะคะณดาก็จะถ่าย คลิป สระว่ายน้ำให้ดูนะคะพี่น้องนี่นะคะ เป็น สระว่ายน้ำของ คอนโดนะคะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนกลางนะคะอันนี้ที่เป็นที่นั่งค่ะนี่นะคะ อันนี้เป็นล็อบบี้นะคะล็อบบี้ของคอนโดสเก็ต3นะคะพี่น้องนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น โซฟานะคะพี่น้องตรงนู้นก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ ข้างล่างนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมมานั่งเราสามารถมานั่งเล่นอะไรแบบนี้ได้สบายๆค่ะพี่น้องตรงนี้ก็สวยมากจ้ะ นี่นะคะ ณดาก็ชอบมานั่งเล่นตรงนี้นะคะเพราะว่า เขาเปิดแอร์ให้เรานั่งอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องแล้วก็นั่งเล่นไปนะคะที่ล็อบบี้นะคะ นี่นะคะพี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ก็ เนี่ยค่ะฝั่งนี้นะคะด้านนี้ค่ะ ร่มรื่นนะคะพี่น้องร่มรื่นมากค่ะสวยสวยงามค่ะพี่น้องเป็นคอนโดที่สวยมากค่ะ นี่นะคะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นดอก นี่นะคะเมื่อก่อนณดาอยู่ทุ่งนานะคะตามทุ่งนามันจะมีนะคะพี่น้องเดี๋ยวนี้มันจะเป็นราคาแพงหมดค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ นี่นะคะ นี่อันนี้มุมนี้นะคะพี่น้องอันนี้ค่ะเป็นคอนโดนะคะ ทั้งหมดมีอยู่4ตึกนะคะพี่น้องมีอยู่4ตึกนะคะของคอนโดค่ะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นสนามหญ้านะคะสนามหญ้าจ้า บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะแล้วก็สวยงามค่ะพี่น้อง อยู่ที่สเคป3นะคะสเคป3จ้า นี่นะจ๊ะ ณดาอยากได้คอนโดที่อยู่ติดกับเซ็นทรัลนะคะพี่น้องเพราะว่าเรา จะไปห้างไปอะไรก็ไม่ต้องเดินไกลอะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะสวยงามจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่เป็นสระว่ายน้ำนะคะเป็นสระว่ายน้ำจ้า นี่นะคะ สระว่ายน้ำ อันนี้ก็จะเป็น ให้เรานั่งนะคะพี่น้องเป็นเหมือนเก้าอี้นะคะเป็นหวายอะไรแบบนี้นี่ก็ขาดบ้างแล้วบ้างค่ะค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะอันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะพี่น้อง สระว่ายน้ำกว้างมากค่ะคอนโดนี้นะคะสระว่ายน้ำกว้างมากค่ะ นี่นะคะ ณดามาภูเก็ตกว่าจะ มาทำเรื่องคอนโดไอ้นู้นไอ้นี่กว่าจะได้เข้าพักนะคะพี่น้อง ก็มาพักอยู่ที่โรงแรมไม้หมอนก่อนนะคะแล้วก็นี่นะคะคอนโดนะคะ มีทั้งหมดอยู่4ตึกนะคะพี่น้องนี่นะคะ ร่มรื่นมากค่ะคอนโดนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะพี่น้องสวยงามจ้า นี่จ้า นี่นะคะเขาก็จะปลูกดอกไม้นี้นะคะอันนี้ก็ จะเป็นสนามหญ้าค่ะพี่น้องเป็นสนามหญ้าจ้า นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ นี่สระน้ำกว้างมากค่ะพี่น้องสระน้ำใหญ่แล้วก็กว้างมากนะคะสระน้ำจ้ะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นที่ ให้เรามานั่งเล่นอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องมาว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะคะ นาดาเอากล้องตั้งก่อนจ้ะ นี่นะคะพี่น้อง สวยงามจ้า อันนี้ สระนี้สำหรับเด็กนะคะพี่น้องสระนี้สำหรับเด็กค่ะ ณดาก็จะเอาหลานณดามาเล่นน้ำตรงนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะมีสระสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่นะคะพี่น้องสวยงามมากจ้ะนี่นะจ๊ะ วันนี้ก็จะมีแสงแดดออกนะคะวันนี้จ้ะ ที่ภูเก็ตจ้ะ มีซาวน่าด้วยจ้ะพี่น้องณดาจะพาไปดูซาวน่านะคะ มีฟิตเนสมีซาวน่านะคะอยู่ ข้างบนค่ะพี่น้องไปจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ร่มรื่นมากค่ะ ไปดูซาวน่ากันนะคะพี่น้องดูซาวน่าจ้า นี่จ้ะ ไปดูซาวน่าจ้า นี่นะคะ อันนี้ เป็นซาวน่าสำหรับ อันนี้ของผู้ชายนะคะซาวน่าของผู้ชายอันนี้เป็นซาวน่าของ ผู้หญิงค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ อันนี้ณดาก็เข้า มาข้างหน้านะคะนี่นะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพา ไปดูซาวน่าจ้ะพี่น้องไปดูซาวน่านะคะซาวน่าจ้า นี่นะคะ ไปจ้ะไปดูซาวน่า อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะพี่น้องมีห้องน้ำอยู่2ห้องอันนี้จะเป็นห้องซาวน่าจ้านี่นะจ้ะ อุ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้ เปิดไฟตรงไหน มันต้องมีที่เปิดไฟเลย ไม่รู้เขาเปิดไฟตรงไหนนะคะพี่น้องณดายังไม่ได้มาซาวน่านะคะอันนี้เป็นซาวน่าค่ะนี่นะคะ เราสามารถมานั่งซาวน่าอะไรได้เลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะซาวน่า อันนี้เป็นอะไร โอ้อันนี้จะเป็นถ่านนะคะพี่น้องเป็นหินนี่นะคะ เนี่ยค่ะเป็นหิน เอ็มสองนี่ เนี่ยค่ะเป็นหินเป็นซาวน่านะคะ นี่เราก็จะมานั่งอยู่ในนี้นะคะแล้วก็ ซาวน่าค่ะพี่น้อง เมื่อวานป้าป้ามาแล้วนะคะป้าป้ามาซาวน่าแล้วค่ะ อันนี้เป็นของผู้หญิงนะคะพี่น้องของผู้ชายจะอยู่ฝั่งอีกฝั่งนึงจ้ะนี่นะคะมานั่งตรงนี้แล้วก็ปิดประตูนะคะแล้วก็ นั่งซาวน่าจ้ะ เนี่ยจ้ะ ไปจ้ะ อันนี้โอ้อันนี้สตาร์ทนี่อันนี้เปิดอันนี้เป็นที่ ซาวน่าตั้งเวลาอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่น้องซาวน่าอันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะคะฟรีหมดทุกอย่างนะคะคอนโดนี้ค่ะฟรีหมดค่ะพี่น้อง ส่วนกลางเราใช้ได้หมดเลยค่ะ ใช้ฟรีนะคะเราไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ ไปค่ะพี่น้อง นี่นะคะข้างบนก็จะเป็น ฟิตเนสนะคะข้างบนเป็นฟิตเนสจ้ะเดี๋ยวณดาค่อยพาขึ้นไปดูค่ะพี่น้อง นี่นะคะอันนี้เป็นซาวน่าของผู้ชายนะคะอันนี้ซาวน่าของผู้หญิงจ้ะ ไปจ้ะ นี่ไปจ้ะ นี่นะคะคอนโดนะคะพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะ ตอนเย็นก็จะมีคนมาว่ายน้ำบ้างนะคะพี่น้องแต่ว่า ก็มีไม่เยอะค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมากค่ะพี่น้องสวยงามนะคะบรรยากาศสวยงามมากจ้ะนี่นะคะ อันนี้เป็นเหมือนต้นตาลนะคะพี่น้อง นี่นะคะ เป็นเหมือนต้นตาล เนี่ยค่ะนี่นะคะพี่น้องบรรยากาศร่มรื่นมากนะคะที่ คอนโดสเคป3นะคะพี่น้องอยู่หลังเซ็นทรัลเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่น้องอากาศดีๆนะคะ นี่นะคะ รับชมไปพร้อมๆกันเด้อจ้า นี่นะคะ ทั้งหมดมี4ตึกนะคะพี่น้องอยู่ตรงหลังเซ็นทรัลนะคะ ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะพี่น้องคนก็ เยอะนะคะแต่ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวานะคะพี่น้องจะมีคนเยอะมากค่ะ แต่ช่วงนี้คนน้อยนะคะพี่น้องเมื่อวานณดาไปเดินห้างเซ็นทรัล ก็ไม่ค่อยมีคนค่ะพี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศ ภายในคอนโดนะคะ แฟนณดาชอบภูเก็ตค่ะพี่น้อง แกไม่ชอบไปที่อื่นนะคะแกมาที่ไรแกจะชอบมาที่ มาอยู่จังหวัดภูเก็ตนะคะพี่น้องอีกอย่างหนึ่งณดาก็ มาอยู่ทางภาคใต้30 กว่าปีแล้วนะคะพี่น้อง34 35 ปีแล้วนะคะ ก็เลยพูดสำเนียงออกไปทางใต้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ บรรยากาศดีๆค่ะพี่น้อง ไม่ร้อนนะคะตรงที่ณดาอยู่อากาศไม่ร้อนเลยค่ะพี่น้อง มันจะมีสระว่ายน้ำมีสนามหญ้า มีฟิตเนสมีซาวน่านะคะให้ออกกำลังกายนะคะพี่น้อง ถ้าร้อนก็ไปเดิน เซ็นทรัลนะคะพี่น้องเดินไป5 นาทีก็ ถึงเซ็นทรัลเลยนะคะคอนโดที่ณดาอยู่นะคะ นี่นะคะพี่น้อง อันนี้เขาก็จะมีกาแฟมี น้ำขายเลยนะคะที่ในคอนโดค่ะพี่น้อง นี่นะคะ สนามหญ้าปลูกได้สวยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ข้างนู้นจะออกไปข้างหน้านะคะ พี่น้องข้างหน้านู้นก็จะเป็นเซ็นทรัลนะคะ ถึงห้างเซ็นทรัลเลยค่ะ นี่นะคะ สระว่ายน้ำมี ฟิตเนสมีซาวน่านะคะ เราก็พอได้ออกกำลังกายนะคะ พี่น้อง เราอายุเยอะมากแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายนะคะ จะได้มีสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตรงน้ำพุนะคะ พี่น้องเป็นน้ำพุนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ณดานะคะ ตอนนี้ณดาก็อยู่ที่คอนโดค่ะ พี่น้องอยู่ที่คอนโดสเคป3นะคะ พี่น้องนี่นะคะ บรรยากาศ ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า วันนี้มีแสงแดดจ้ะพี่น้องมีแสงแดดจ้ะอากาศมันก็ เลยไม่มืดนะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ พี่น้องณดาก็เดินทางอยู่2 วันนะคะ พี่น้องจากสระแก้วมา ที่ภูเก็ตนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาจากเมืองนอกณดาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่หลายวันนะคะ พี่น้องเพราะว่า มันไม่สะดวกนะคะ เพราะว่าเราจะต้อง เตรียมตัวไปตรงนู้นตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ พี่น้องเพราะว่าจะต้อง เตรียมของเตรียมอะไรนะคะ เพราะว่าเราเดินทางไกลนะคะ พี่น้อง นั่นนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตแล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงณดาก็จะ พาไปเที่ยวทะเลบ้างนะคะ พี่น้องพาพี่น้องไปเที่ยว ทะเลอะไรแบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ พี่น้องมันก็จะ วันนี้แสงเยอะนะคะ มันก็จะมืดๆนะคะ โทรศัพท์นะคะ พี่น้อง นี่นะคะณดาก็มานั่งอยู่ที่คอนโดสเคป3นะจ๊ะพี่น้อง แสงมันมืดมืดหน่อยนะคะ นี่นะจ๊ะ แสงมันไม่สวยเลยจ้ะพี่น้องมันเนี่ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ พี่น้อง ขอบคุณทุกท่านเลยจ้ะ นี่นะคะ พี่น้อง จ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้า มารับชมและมาให้กำลังใจจ้า ณดากลับมาจากเมืองนอกแล้วนะคะกลับมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วค่ะ กลับมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์แล้วก็ไปที่จังหวัดสระแก้วนะคะพี่น้องไปอยู่สระแก้ว1 อาทิตย์นะคะแล้วก็ ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะพี่น้องได้ทำอยู่ไปสระแก้วก็ทำอยู่คลิป2คลิปนะคะพี่น้องไม่ได้ลงคลิปเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ว่างนะคะพี่น้องไม่ได้ว่างเลยนะคะแล้วก็เราก็จะต้องเตรียมตัวมาที่ภูเก็ตนะคะพี่น้อง ขับรถมาจากจังหวัดสระแก้วกว่าจะมาถึงภูเก็ตก็ต้องใช้เวลาอยู่2 วันนะคะพี่น้องใช้เวลาอยู่2 วันนะคะเพราะว่า ฝนตกค่ะพี่น้องเพราะว่าเข้าเขตชุมพรสุราษฎร์กระบี่ พังงานะคะพี่น้องฝนตกตลอดทางนะคะเราก็ต้อง ระมัดระวังนะคะพี่น้องเพราะว่าไม่มีเวลาได้ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรแบบนี้นะคะพี่น้อง พอมาถึงภูเก็ตเสร็จณดาก็ต้องไปพักที่โรงแรมก่อนนะคะเพราะว่าณดา ย้ายมาอยู่ที่คอนโดติดกับเซ็นทรัลนะคะพี่น้องตอนแรกณดาอยู่ที่ คอนโดพัดสองนะคะที่กระทู้นะคะพี่น้องแต่ตรงนั้นสระว่ายน้ำมันเล็กนะคะสระว่ายน้ำมันเล็กเล็กมากสระว่ายน้ำมันไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสระว่ายน้ำมันจะเป็นอะไรนะระบบเกลือนะคะพี่น้องณดาก็ได้ย้ายจากคอนโด พัดสองนะคะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็น สระว่ายน้ำมันเป็นระบบเกลือนะคะพี่น้องณดาไม่ชอบน้ำเค็มนะคะณดาเป็นคนที่ว่าณดาอยู่ติดทะเลก็จริงแต่ว่าณดาก็ไม่ค่อย ชอบน้ำเค็มนะคะพี่น้องแต่ตรงนี้มันจะเป็นน้ำจืดนะคะคอนโดสเคป3มันจะเป็น น้ำจืดนะคะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คือว่าเดิน5 นาทีถึงเซ็นทรัลนะคะเดิน5 นาทีก็ถึงเซ็นทรัลนะคะพี่น้อง อยู่ติดกับห้างเลยนะคะเนี่ยออกไปตรงนี้ก็ถึงห้างเลยค่ะพี่น้อง5 นาทีนะคะถึงห้างภูเก็ต เซ็นทรัลค่ะพี่น้อง เนี่ยนะคะณดาก็ วันนี้ว่างนะคะก็เลยลงมาทำคลิปนะคะพี่น้องเนี่ยนะคะสระว่ายน้ำกว้างมากนะคะแล้วก็มีซาวน่านะคะมีซาวน่าแล้วก็มีฟิตเนสนะคะพี่น้องคือว่าความสะดวกสบายมีทุกอย่างนะคะที่คอนโดนี้นะคะ ก็จะมีอยู่4 ตึกนะคะพี่น้องณดาได้อยู่ชั้น2นะคะณดาอยู่ชั้น2ค่ะไม่อยากอยู่ชั้นสูงมากนะคะพี่น้องก็เลยเลือกอยู่ที่ ชั้น2นะคะ นั่นนะคะเพราะว่าภูเก็ตนะช่วงหน้าก่อนจะปีใหม่อะไรแบบนี้รถมันจะติดมากนะคะพี่น้องรถติดมากนะคะณดาก็เลยไม่อยากจะขับรถขับอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องไม่อยากจะขับรถนะคะก็เลย บอกแฟนว่าฉันอยากไปอยู่คอนโดที่ว่าอยู่ติดกับเซ็นทรัลอะไรแบบนี้นะคะไม่ค่อยอยากจะขับรถเพราะว่าเราอายุ เยอะแล้วอะไรแบบนี้นะคะ แฟนก็โอเคโอเคก็เลยได้เปลี่ยนคอนโดนะคะเปลี่ยนคอนโดมาอยู่ที่ เสียงรถนะคะพี่น้อง ก็เลยได้ เปลี่ยนคอนโดมาอยู่ที่คอนโด หลังเซ็นทรัลนะคะพี่น้องอยู่ติดกับเซ็นทรัลเลยจ้ะอยู่ติดกับห้างเลยนะคะ ตอนนี้ณดาใกล้จะครบ 4,000 ชั่วโมงแล้วนะคะพี่น้องยังขาดอยู่ประมาณ500 กว่าชั่วโมงนะคะยังขาดอยู่500 กว่าชั่วโมงค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ณดานะคะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะพี่น้อง ถ้ามาดูคลิปณดาอะไรก็ทิ้งจดหมายไว้นะคะณดาก็จะไปดูให้ จะ ไปทุกบ้านนะคะพี่น้องจะไปช่วยทุกบ้านเลยค่ะ จะไปเป็นกำลังใจให้ทุกบ้านนะคะณดายังขาดอยู่ประมาณ500 กว่าชั่วโมงนะคะพี่น้อง จะครบ 4,000 ชั่วโมงค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ แต่ถ้าวันไหนอากาศดี มีแสงแดดอย่างนี้นะคะณดาก็จะพาไปที่ชายทะเลนะคะพี่น้องที่ภูเก็ตมีหลายหาดนะคะพี่น้องมีหาดป่าตองหาดกะตะหาดกะลนนะคะหาดในทอนแล้วก็หาด อะไรนะหาดในยางอะไรพวกนี้นะคะที่ว่าจุดดูเครื่องบินนะคะพี่น้องแล้วก็ มีแหลมพรหมเทพนะคะแล้วก็มีหาด อะไรนะที่ณดาติดกับแหลมพรหมเทพนะคะ ติดกับแหลมพรหมเทพนะคะเดี๋ยวณดาจะพาไปเที่ยวนะคะพี่น้องจะพยายามจะพาไปเที่ยวทุกหาดเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า นี่นะคะวันนี้อากาศดีดีค่ะพี่น้องอากาศดีมากๆเลยจ้ะ นู่นนะคะณดาก็ได้หลานมาเลี้ยงคนหนึ่งนะคะพี่น้องแม่เขาไปทำงานเขาก็ เอาน้องมาฝากนะคะพี่น้องเอาลูกมาฝากณดาไว้นะคะณดากับป้าป้าก็ได้เลี้ยงหลานนะคะพี่น้อง วันที่21นี้หลานก็ได้1 ขวบแล้วนะคะพี่น้องกำลังซนเลยค่ะ ได้เลี้ยงหลานกันนะคะคันนี้ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและมาให้ กำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะพี่น้องขอบคุณทุกท่านเลยค่ะเพราะว่าณดาก็ บ้านยังหลังเล็กอยู่นะคะพี่น้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ คลิปนี้ก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง จะพยายามทำคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านจ้า